<gasps> เย่ You got royal black โอเค thank you อวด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 คนใน map ก่อน อวดคนใน map ก่อนนะคะ เฮ้ย รถเฟิร์น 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 เฮ้ย ออกมา รถเฟิร์น เฮ้ย รถเฟิร์นครับ เฮ้ย มันซ้อนได้อะ เฮ้ย รถเฟิร์นลงไป เฮ้ย รถเฟิร์น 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 my car my car my car get out get out my car โอ้ย โอ้ย you my car my car my car don't touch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  hello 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 ว้าวมีบุญนะเนี่ย ได้นั่งรถ20,000 UC ของพี่ ไอ้น้อง ไอเวนนั่งรถเฟิร์นเฉยเลย สุ่มก็ไม่ได้สุ่มกับเฟิร์นนะ ตูดมันไม่สมควรได้มานั่งรถเฟิร์นนะ เพราะว่าเฟิร์นเสียตังค์คนเดียวอะถ้าหารสองแล้วก็จะให้นั่งอยู่ ไม่ธุรกิจเลยไอ้นี่
PUBG
McLaren McLaren I own McLaren อะ
Pub ไอ้บาสกับ
20,000 UC I'm lucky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  no I don't go to hell I'm rich ไม่ไป
Go to hell. Go to hell.
No
Go to hell, poor beggars,
go to hell I will drive my McLaren go to
poor beggars, poor beggars,
hell
poor beggars.
<laughs> ไปนรกก็ได้อะแต่ก็จะขับ McLaren ไปนรกอยู่ดีอะเพราะว่ารวยมาก ก็มาดิ อุ้ยอุ้ย <laughs> อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า อุ้ย <laughs> เฮ้ยแล้วหนูเอาเพื่อนมาด้วยแล้วหนูจะเอาเพื่อนหนูมาด้วย หนูจะอวดเพื่อนหนู เฮ้ย <laughs> พี่หนูไม่เอารถตอนโดดได้ไหมมันเลือกได้ไหมอ่ะ <laughs> หนูไม่อยากได้ตอนโดดอ่ะ หนูเขินอ่ะ แบบถ้ามีเพื่อนแบบกระโดดมาข้างเราอ่ะ เขาต้องมองแน่เลยอ่ะ รู้นะ What are you doing รู้นะ จริง ผมกดมาแล้ว เจอกดที่แทนที่จะให้เพื่อนมานั่งสักคนแม่งรถลอยไปคนเดียว <laughs> แบบว่าก็เท่อยู่คนเดียวไง เอ้า เอ้ยพี่บ้าหรือเปล่า เราเสียตังค์นะเสียอยู่คนเดียว เพื่อนไม่ได้เสียกับเราจะมานั่งกับเราได้ยังไงโอ้หารครึ่งดิแน่จริงหารครึ่งดิ ไม่ต้องหารครึ่งก็ได้30 70อย่าให้นั่งข้างเลย โอ้ยมันมีคนดักด้วยอ่ะ <laughs> ก็คือมันไม่ยิงเฟิร์นวะ ฮะ ไหนอ่ะ อุ๊ย เพื่อน เพื่อน เพื่อนเรายังไม่ได้ขับ McLaren เลยนายอย่าเพิ่งฆ่าเราหัวใจจะวาย ไอ้เปรต แล้วเนี่ยรถอยู่ไหนอ่ะ อยากขับรถจังเลยครับ โอ้ย คนนี้อ่ะอีนี่จะแอบเสียงหาแม่มึงเหรออุ้ยแม่ แม่ มีคนเรียกหาแม่ด้วยอ่ะ วิ วิ แต่รถมันก็ช้ากว่าเดิมอีกนะ เฟิร์นว่า วิ เฮ้ยอย่าไปด่าเขา แต่ว่าเขาก็พูดจริงนะ หนูก็แอบเสียงจริง ๆ เราต้องยอมรับก่อน แล้วก็แอบเสียงอ่ะ แต่ว่าเฟิร์นไม่มีปัญหาอะถ้าเกิดใครจะมีปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหาของเฟิร์นอะ อะไรอะไรอะไร อะไรเนี่ย จะมาขับรถเฟิร์น โอ้โห เกินไปหรือเปล่าครับ เกินไปหรือเปล่า My McLaren sorry my don't touch my McLaren 220,000 UC don't touch โดนตัดล้อยางฮะ ก็ทำไมอะก็จะขับอะโดนตัดล้อก็จะขับอะ ก็จะขับอะเพราะว่ารวย ก็คนมันรวยเกินนะครับ นี่ครับ สนใจไปกับพี่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล you go with me oh no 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 แมม เฮ้ย บักปอบ โอ้ อย่า อย่า แมคลาเรนคอย อย่า หู พี่ โอ้ยพี่หนูขอร้องหนูเพิ่งได้มาแป๊บเดียวเอง อุ้ยพี่ โอ้พี่ โอ้พี่แป๊บนึง Hello I'm sorry you go McLaren with me Hey Hey อุ๊ย มันจะตายอยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห อย่างนี้นะ หนูรายงานเนี่ยแหละ มันเป็นที่เกม เลือดบัก <laughs> Hello Hello my friend Hello oh my friend you will see my McLaren อะ my McLaren my McLaren เฮียเฮียเฮีย my come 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 McLaren McLaren เฮ้ย เปิดยังไงอะ เฮ้ย เพื่อนเปิดให้หน่อยดิ เอา อยู่ด้วยดิ หนอ โคตรเท่ <laughs> มีรถเหมือนเราเปล่าเธอมีรถเหมือนเราเปล่าคนนั้นน่ะคนที่อยู่ไกลๆอ่ะคนข้างหลังเราเนี่ยมีรถเหมือนเราเปล่า วิแม่โทรมาฮัลโหลแม่
ฮัลโหล เป็นไงล่ะ ได้สมใจยังสมใจเลยดิรถบินได้ นี่แหละคนบินได้
ใช่เหรอแม่ดูด้วยเหรอ
เอาดู เดี๋ยวจะเลิกดูละ
เอาทำไมต้องเลิกดูด้วยอ่ะ
ดู ดูดูดูจบนู่นแหละ
โอ้ดูจบด้วย
เออ ว่างมาก
สวย สวยไหมรถอ่ะสวยเปล่า
สวยอยากได้
โอเค หนู stream ก่อนได้ไหม
โอเค สู้
โอเค bye bye เดี๋ยวหนูโทรหา
จ้า
ดีแม่ไม่ถามเท่าไหร่ ดีแม่หนูไม่ถามว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าบอกว่าเท่าไหร่อะแล้วหนูโกหกไม่เป็นไง ต้องรีบวางก่อน ที่คำถามมันจะไปถึงอะแบบถ้าถือสายนานอะมันจะมีคำถามอีกอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายตามมาไงดังนั้นเราต้องรีบวางก่อนหนู stream ก่อนนะอะไรเงี้ยหนู stream ก่อนนะแม่อะไร โอเคเรียบร้อยแม่บอกอยากได้ไม่ใช่เกมนะของจริง <laughs> เออพี่ ใช่ใช่เลยค่ะอยากได้นะไม่ใช่ของในเกมเนาะของจริงของจริงก็คือเก็บเงินไปอีกประมาณ10ชาติอะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เราอาจจะเจอคนที่เขาอยากนั่งไปกับเราก็ได้นะ แต่มันคือสวยเวอร์วังมากแต่มันก็ไม่เหมือนเอาจริงป่ะพี่มัน ก็สวยแหละแต่หนูว่ามันไม่แววพอว่ะพี่เนี่ยสีดำทำทองก็ไม่ได้ว่าจะสวยมากเท่าไหร่ เออก็มาเหอะวะอุ๊ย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  โอ้โห นี่ดิบโชว์ไปทีนึงครับดิบโชว์สครูไปทีนึงครับผม เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล you come with me McLaren ฮัลโหล my friend I got McLaren น่ะ McLaren you come with me McLaren come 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 you smoke smoke
Bro, bro, bro. Bro, bro, bro. No, no, don't shoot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 .
so <laughs> yeah, I know I know smoke you มี smoke ไหมอะ smoke
I will try you car. Bro, come, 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 come.
โอเคโอเค โอเค let's go McLaren McLaren วู
Wait, you car.
้ เขากินอ่ะ วู้อ้า
Hey, run, run, run,
อ้า let's go let's go don't shoot don't shoot วู้
go, go, go. Yeah, new car.
Yahoo
I'm so happy.
you say no you say LUNAMOON
<laughs> No, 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 no.
No my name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  Luna
Kenapa?
Moon yeah Luna Moon and her old McLaren just 20,000 UC and I got McLaren why you no talk อ่ะ
Kenapa? Hey, the new car.
I love you my friend.
Eat time, eat time.
Oh, thank you, thank you. ขอบคุณค่ะ
You welcome, you welcome.
ขอบคุณค่ะ Where are you come from?
Luna, Luna, you can kill now. <laughs> You can kill me now.
No, I know. Why?
Please.
No, no, no. You come with me.
I complete mission RP. <laughs> I want to go next map.
No.
Oh, come on, please.
No, go, go, go together. เร็ว Lonely อ่ะ lonely. I drive McLaren alone. I'm crying. I'm so lonely.
<laughs> Okay.
Okay, let's go.
Eh, why me? Hello?
Yeah, very good, very good, very good. He report, report, report you. He report you.
Yeah, you streamer, you streamer?
<laughs> Yeah, no, no, streamer, no, no. I hate streamer. Streamer noob, streamer noob, noob, noob. Streamer noob.
Streamer, no, no, streamer, no, streamer.
<laughs>
<laughs> Yeah, why?
What's your name?
Well, my name is Haikal. I'm from Indonesia.
Saijal. Oh, Indonesia.
Haikal.
Salam, no, salamat. Sorry, I don't know Indonesian.
I can I can let's little.
Your internet น่ะใช้ทูปะเนี่ย Yes.
Yeah.
Wow!
Eh, sorry, sorry,
Oh,
sorry, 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 sorry.
oh, oh, you can drive it too.
Oh, oh,
Wow.
sorry.
Wow.
Yeah.
Woo! โอ้เฮ้ย งั้นก็ไม่แฟร์ดิพี่ คนอื่นก็ขับได้ก็ไม่แฟร์ดิ คนอื่นไม่ได้เสียตังค์เหมือนเราอะ I love you. Can you say you love me too?
Yeah, I love you.
โอเค Bye bye.
Bye bye. Thank you.
Don't touch my car. You touch my car, you die. Go together. Lonely อะ lonely. I drive McLaren alone. I'm crying. I'm so lonely. เอาหนูขอตั้งใจเล่นไปไม่งั้นทุกคน เฟิร์นไม่อยากตาย แป๊บแป๊บแป๊บเพื่อนยาก แป๊บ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 อย่ายิงเฟิร์นอย่ายิงเฟิร์น <laughs> หนูกลัว
何？
<laughs> โดนรถชน โอ้คุณน่าสงสารเฟิร์นโคตรกลัวแล้วจริงเหลืออีกตั้ง4 คน ต้องมีชีวิตอยู่ตรงไหนได้อ่ะไม่ขยับนิดนึงเขาจะขึ้นรูปเท้าไหม แบบขยับแค่เนี้ยเขาจะรู้ไหมพี่ โหแล้วหนูจะออกไปยังไงก่อนวะเนี่ย เฮ้ยเฟิร์น ไอเฟิร์นมึงตายแน่ไอเฟิร์นมึงตายแน่ เฟิร์นเฟิร์น ไม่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 หนูมีรถอะหนูมี McLaren อย่ายิงหนู โอ้โห เอ้ยเกือบไป โอ้ โห หัวใจจะวายอ่ะ หัวใจจะวายอ่ะ หนูตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่ได้กินไก่แล้วอ่ะ